โอเค ก็กราบสวัสดีครับผู้ชมทุกท่านด้วยครับผม วันนี้เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า อ่า Dungeon Quest มั้ง ไอ้คำแรกอ่านไม่ออกอะ น่าจะอ่านว่า Dragon มั้ง Dungeon Quest RPG Adventure นะครับผม ซึ่งผมจะมาเล่นแบบนี้นะ เป็นแบบแนวผจญภัยนะ โอเค ก็เราไปเริ่มกันเลย สตาร์ท ว้าว เปิดมาก็ตัวอะไรเนี่ย มี skill ด้วยนะ โอเค กด E เพื่อไอ้นี่ กด Q สายฟ้า easy เลยนะ สายฟ้าไป เรือ โอ้ย มีตัวฮานูด้วย ตัวฮานู อาเธอร์ อาเธอร์ โอ้ย ตัวอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ไม่ โอเค skill V เอ้ย E อาเธอร์ใช่ไหมเรา สายฟ้าไปเลย เอาสายฟ้าไปกิน damage ห้านะดาบ โอ้ย โดนไปแค่หนึ่ง damage อืม ไปประตู เปิด วิ่งได้ไหมเนี่ย เวลสองแล้ว เปิดมายิงสายฟ้า แล้วก็ต่อด้วย skill สายฟ้าเหมือนเดิม level up แล้วก็ skill E โอเค มามา let's go skill Q แล้วก็โจมตีปกติ โอเคสายฟ้า โอ้นี่เป็นวงเลย วงนี้ skill E เลเวลสี่แล้ว โอเค ขึ้นไป ตรงนี้ เก็บเรียบเลยสายฟ้า มา skill E มาอาเธอร์ อืม Q Q โอเค บอส Sand Golem ตัวอย่างเหลี่ยมเลย ดูดิ มามาโว้ยโว้ย ผมโดน มา ฟัน Q โอเค มาฟันเลย ฟัน โอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไรเนี่ย มองไม่ทัน โอ้ย Q เฮ้ย มา ตาย แน่นอน อืม เวลห้า ไงต่อ ไปตรงนู้นเลย อ๋อ จบแล้ว ล็อบบี้หนึ่ง โอเคมา สวัสดีครับ พวกคนอะไรเนี่ย เดี๋ยวเกมยังไม่โหลดเลย รอแป๊บหนึ่ง โอเคมาแล้ว อะไรเนี่ย อ่า นี่คือเวทมนต์ อันนี้คือ ให้ผมเลือกอันไหนสักอันหนึ่ง ผมเลือก เวทมนต์ดีกว่า อะไร อ่า อาวุธเหรอ อะ อะไร อ๋อ เกรดอาวุธหรือเปล่า เมื่อกี้ผมกดไม่ทัน กิวดิ วับ อัปเกรด อัปเกรด อ่า กด สเปล อัปเกรด โอเค กระเป๋า อันนี้ โอเค อ่า อะไร เออ สกินกดผิด ดีสเปล คืออะไรไม่รู้นะ น่าจะธาตุพลัง โอ้ อัพแต่นี้ไม่อัพสตามิน่าเลยเหรอ อ่า เอา hard ได้ไหม อ๋อ hard อยู่ hardcore ไปเลย ต้องการระดับความยาก เย่โซโล่ โอเคมา สตาร์ท เปิดมา วับใส่ สกิล E เวลหก เย่ง่ายเลย อืม เวลเจ็ดแล้ว มา อืม ประตูเปิด go เอาว่าไม่โดน สกิล E ไปนะ แรงอยู่ คิว โอ้ยมันมันมันไม่โดน โอ้ย ฝนธนู สกิลนี้ก็ใช้ได้ยัง ไม่บอสปูเลือดหนึ่งพัน โอเคมา ต้องยิงไกลอะ อืม โอ้ยอะไร ไม่โดน โดน นี่หลบ skill ได้ด้วย บอสตายแล้ว แต่เวลก็เพิ่มขึ้นเยอะเนี่ย เคมมา อืม ยิงไป ยิงสายฟ้า ประตูเปิด ใส่ไปเลยกลางวง แล้วก็ต่อด้วยสายฟ้า โอเค hardcore โคตร easy เลย level up ตายไปซะ อืม Q E Sand Golem เลือดสองพันเหมือนเดิม ยิงไป ยิงโดนไหมเนี่ย ไม่โดน วับเข้าใส่เลย เอ้ย พุ่งชนนะเรา คิว E ต่อด้วย Q หลบหนี มา Q หลบหนี จะตายแล้วเนาะเนี่ย นี่อะไรเนี่ย ไม่อยากค่อยอัพกว่า โอเค โอ้ย จะตายแล้วเนี่ย โอ้ย อืม ซีเลยครับ อ่า มีเจ็ดอัพสตามิน่า ทำไมแป้งทีมมันไปอยู่ตรงนี้วะ แชท ให้กดเพย์โอ้ย เดี๋ยวเพิ่งเพย์ เดี๋ยวขออัพอันนี้ก่อน อัพเลือด อ๋อ ผมอัพผิด แต่ช่างมัน อ้าว อะไรเนี่ย รับสมบัติ โอ้ สมบัติโคตรเหลี่ยมเลย อ่า อาวุธ เลือกนี้แล้วกัน แต่ผมเป็นพ่อมดไง อ่า ทำอะไรได้ อะไรเนี่ย โอเค เราไปเริ่มกันเลย Minion hardcore solo โอเคมา เริ่ม skill Q มา กด E เลย ก็ Q ไปแบบสบายๆนะ อ๋อ เหลือตัวเดียว เกียร์สายฟ้า โอ้ยแต่ยิงเจาะคารุโคตรดีเลย โอเค บอสตัวเดิม โอเคมา สกิล E หนี หลบ อืม E โอเค อืม โอเค ตาย โอเค สกิล Q ก็ต่อด้วย สกิล E เวลสิบสี่แล้ว โอเค Q E เมื่อกี้อะไร คอมโบต่อเนื่อง เกมบอสโกเลม เพิ่มก่อน มาหลบหนีเลย โดนไปนิดนึงก็ช่างมัน เอ้ย โอ้ย ตัวเต็ม ถึงตัวใหญ่แต่ damage อย่างน้อยเลย อืม โอเค ซี่ โอเค เอ้า ให้กดเพย์อีกแล้ว เป็นอะไรเนี่ยกับเพย์ โอเค อัปเกรดดีกว่า มันใช้ได้ไหมเนี่ย มันก็ใช้ได้นะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมันผสมกันได้ด้วย อันนี้ damage เท่าไหร่ เอาอันนี้ดีกว่า อันนี้ อ่า skill โอเค แค่นี้ ไปเริ่มเลย โอ้ย เล่น hard ได้เลยเว้ย มันจะมันจะยากขนาดไหนอยากรู้เนี่ย เดี๋ยวผมใช้ดาบทำไมมันมันยิง ใช้ดาบทำไมมันยิง เออ มันโจมตีสองแบบเปล่า แบบตีเลยก็ยิงไปด้วย แต่มันเลือดเยอะเนี่ย โกเลมให้ดาวเลือดห้าพันแน่ กิวอี โอ้เลือดสี่พัน ไม่เดาน่าจะเลือดหมื่นนึงอะดูทรงแล้วเนี่ย มาเจ้าบอทแมงป่อง โอ้ยเกือบโดน โดนแล้วเนี่ย มุ้ยมันเลือดเยอะเนี่ย hardcore ด้วยไง ทำไงได้อะ โอ้ย ถึงเลือดเยอะแต่มัน damage น้อยอยู่นะ บอสโกเลมนี่น่าจะสู้นานน่าดูเนี่ย โอเค เวลสิบเก้าแล้ว ไวจัง อัพอันนี้ ให้เต็มสองร้อยดีกว่า โอเค มา สายฟ้าก็แสดไอคิว โอเค ประตู แล้วก็วาร์ป ยิง โอเค วาร์ป แล้วก็ E โอเคมา ก็จะดันบอสแล้ว โอ้ย ตัวอะไรเนี่ย เอ้ย โอ้ เลือดแบตทันเว้ย เวลยี่สิบตอนไหนเนี่ย
Two thousand years later.
โอ้ย hardcore ด้วยเนี่ย ผมจะตายแล้ว โอเคนะคะผู้ชมผมพอขอพอแค่นี้ครับผม สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยครับผม สำหรับนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม